การให้ทานนี่ก็ถือว่าเป็นประเพณีการปฏิบัติที่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมา ทุกวันพระก็พาให้เข้าวัดเข้าวา ทำบุญให้ทานรักษาศีล พระพุทธองค์เพิ่นได้ตรัสเกี่ยวกับการให้ทานในพระสูตรตรัสกับมานพว่า มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้สิเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม ย่อมเป็นผู้ให้ข้าวน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาตายไปก็สิเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาได้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปบ่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังก็สิเป็นคนมีโภคทรัพย์มาก พระพุทธองค์กล่าวถึงการให้ทานด้วยอานิสงส์แบบนี้ ข้าเจ้าให้ทานแล้วเนี่ย ก็บ่ควรไปห้ามผู้อื่นที่ให้ทาน เพิ่นยังกล่าวไว้ได้ว่า กล่าวกับวัชชะว่า วัชชะ ผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทาน ผู้นั้นชื่อว่าเป็นอมิตร ผู้เฮ็ดอันตรายต่อสามสิ่งก็คือ เฮ็ดอันตรายต่อบุญของทายกผู้ให้ เฮ็ดอันตรายต่อลาภของปฏิคาหกผู้รับ และเจ้าของก็ขุดรากเจ้าของเอง กำจัดเจ้าของเองเสียตั้งแต่แรกแล้ว ผู้ใดให้ทานก็อนุโมทนาสาธุนำเด้อ อย่าไปขัดอย่าไปห้ามเขา กล่าวถึงอานิสงส์การให้ทาน ภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์การให้ทานห้าประการมีอยู่ ห้าประการนี้ก็คือ หนึ่ง ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนเป็นอันมาก สอง สัตบุรุษผู้สงบย่อมคบหาผู้ให้ทาน สาม กิตติศัพท์อันงามของผู้ที่ให้ทานนี้ย่อมขจรทั่วไป สี่ ผู้ให้ทานย่อมบ่เหินห่างจากธรรมของคฤหัสถ์ ข้อห้าประการสุดท้ายคือ ผู้ให้ทานเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี่คืออานิสงส์ของการให้ทานตามที่พระพุทธองค์ได้กล่าวไว้